วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และบริหารธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส แล้วระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการต่อเนื่อง วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี มีโครงสร้างการบริหารประกอบด้วย ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายทวีศักดิ์คิ้วทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวมุกรินทร์สุมาริธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายโกวิทส่องศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางทัชยาแสงสี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายมาโนชมหารัชพงศ์ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี จัดการศึกษาทั้งในระบบปกติ และระบบทวิภาคี จำนวน สิบ แผนกวิชาได้แก่ แผนกวิชาช่างไฟฟ้า แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง แผนกวิชาการพิมพ์ แผนกวิชาช่างเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง แผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ แผนกวิชายานยนต์ไฟฟ้า แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาการตลาด แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการต่อเนื่องจำนวนสองสาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาเทคโนโลยีเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนนักศึกษารวมกว่า สามพัน คน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี มีหน้าที่ในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ ทั้งในระดับฝีมือ ระดับเทคนิค และระดับเทคโนโลยีสายปฏิบัติการ จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะทางวิชาชีพที่ชำนาญการปฏิบัติการอย่างมีคุณภาพ ในรูปแบบที่หลากหลาย มีความยืดหยุ่น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและภูมิภาค ตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศ จากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ได้ดำเนินการดังนี้ การจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ร่วมกับสถานประกอบการในพื้นที่ เสริมสร้างและขยายภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการร่วมกันจัดทำหลักสูตรเพื่อผลิตกำลังคนที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตามลักษณะในการประกอบกิจการของสถานประกอบการ ทำให้ผู้เรียนเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการ ชุมชน ท้องถิ่น และยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษา นอกจากสมรรถนะทางวิชาชีพ ที่ผู้เรียนต้องมีแล้ว วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ยังได้ติดอาวุธทางปัญญาให้กับผู้เรียน โดยการเพิ่มทักษะทางภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อเป็นทักษะในการสื่อสารสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต วิทยาลัยได้ร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างสิงห์ไทย สาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดศูนย์ภาษาและเทคโนโลยี เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการฝึกงานของนักศึกษาต่างประเทศ โดยมีครูจีนมาสอนภาษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าทดสอบ วัดระดับความรู้ภาษาจีน เอช เอส เค ได้ โครงการค่ายภาษาอังกฤษ Integrate English Camp โครงการนักศึกษาแลกเปลี่ยนด้านวิชาการและวัฒนธรรมไทยเกาหลีใต้ โรงเรียนมิริมไมสเตอร์สคูล การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อยกระดับความสามารถในการจัดการศึกษา วิทยาลัย ได้สนับสนุนส่งเสริม ให้ครูผู้สอนนำสื่อดิจิทัล มาพัฒนาเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ และนวัตกรรมทางการศึกษา เปลี่ยนครูให้เป็นโค้ชเพื่อสอนชี้นำผู้เรียนในการพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยี ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สื่อดิจิทัลต่างๆ เกิดเป็นองค์ความรู้ เป็นเครื่องมือสำหรับต่อยอดทางการศึกษา และการสร้างอาชีพของตนเองในอนาคตได้ วิวัฒนาการจากอดีตถึงปัจจุบัน ที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน สร้างคุณธรรม ระเบียบวินัยแก่ผู้เรียน ปลอดสิ่งเสพติดและอบายมุข พัฒนาสถานศึกษา ครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา ให้มีเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม